ของขวัญปีนี้จากเพจของเราจะเป็นอะไร ใครที่สมัครคอร์สแต่งประโยคล้วน Crush Your Goal จัดส่งเล่มให้ถึงบ้านเลย ใครที่อยู่ต่างประเทศสามารถเรียนได้ผ่าน iPad เลยค่ะนักเรียน มีไฟล์อีบุ๊กให้ด้วย ส่วนเนื้อหาการเรียนนะคะ จะสอนตั้งแต่การเรียงคำไปจนถึงแต่งประโยคเกาตรงจุดมากสำหรับคนที่สื่อสารไม่ได้ เรียงคำไม่ได้ เคยเป็นไหมคะ เวลารู้คำศัพท์เต็มหัวไปหมด แต่พอจะไปสร้างประโยคสื่อสารไม่รู้จะเริ่มต้นขึ้นประโยคยังไงคำว่ากินข้าวเช้า have breakfast แต่พอจะไปถามว่าคุณอยากกินอะไรเป็นข้าวเช้า อุ๊ย คิดนานละสิคะ ตั้งอะไรไว้ก่อนคือ what อยากกิน do you want to have ข้าวเช้า for breakfast? What do you want to have for breakfast? What would you like to have for breakfast? หรือถ้าจะบอกว่าฉันไม่ได้กินอะไรเลยเช้านี้ ไม่ได้กินคือ didn't eat นั่นเองค่ะ I didn't eat anything this morning หรือ I ate nothing นี่คือการเรียงคำแบบเบสิกมาก ๆ จริง ๆ หนีไม่พ้นประธานกริยากรรมที่เหลือคือส่วนขยายหรือส่วนเติมเต็มเท่านั้นเอง กุญแจในการฝึกคล่องก็คือเทคนิคในการแต่งประโยค ทั้งหมดรวบรวมไว้ให้ในนี้แล้ว ใครอยากไปต่อแบบพุ่งๆ เนื้อหายากขึ้นมา แบ่งสถานการณ์ออกให้แล้วค่ะ ซีซั่นสอง ตรงนี้นักเรียนเก่าขอดูคอนเทนต์ได้ฟรีเลยค่ะ โอกาสเดียวเท่านั้นสำหรับคนสมัครก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ตัดโปรเที่ยงคืน ไม่อยากให้พลาดเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าทั้งหมดเอาไปต่อยอดฝึกเองได้ด้วยสำหรับของแถมแจกให้ทั้งหมดตามนี้เลยค่ะ และเข้าใจมากๆสำหรับคนที่สมัครไปก่อนหน้านี้ไม่ได้ของแถมใช่ไหม แจกฟรี ย้ำฟรี ชุด Goodbye สองพันยี่สิบสี่ เราจะบอกลาปี สองพันยี่สิบสี่ ไปพร้อมๆกันด้วยโปรนี้ค่ะ